ส่องพระยามพักเที่ยงนะครับ กับสบายสบายคนชอบพระนะครับผม มาชมพระ ที่ ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งไปเดินตลาดมา เลือกพระมา10กว่าองค์ มาคัดแล้วก็เหลืออยู่2องค์นี่แหละครับที่ได้มา ก็เป็น พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อเกสรนะครับผม ซึ่งเป็นพิมพ์จัมโบ้ ปี 2521 นะครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้รู้สึกว่าเนื้อจะออกน้ำตาลมากๆเลย มัน ดูเหมือนกับจะเข้มเกินไปหรือเปล่านะ พอดีวันนี้ผมต้อง ขอโทษ FC ด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเพราะว่ามาทำงานครับ มาทำงานไม่ได้เอาอุปกรณ์มาก็เลยไม่ได้ลงกล้องให้เพื่อนๆให้พี่ๆดู เดี๋ยวผมก็จะพยายาม ซูมให้ ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม ซึ่งผมดูแล้วก็มีความคมชัด มีความคมชัดมากพระองค์นี้ เป็นพิมพ์ที่ มีเกศาของ มีเกศาด้วยนะครับผมผสม เกศาด้วย แต่ไม่รู้ว่าเกศาหรือว่าเป็นใยมะพร้าวผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม <laughs> ก็คือ มันมีมองเห็นเป็นเกศาแต่บางเส้นมันก็ยาว เป็นประมาณนี้ครับผม อ้าวผ่านไป ก็มาดู สมเด็จ องค์หนึ่ง แต่จริงๆแล้วด้วยความ ในใจผมอ่ะจริงๆผมว่าผมจะไม่เอาแหละ แต่ด้วยความที่ผมเกรงใจเจ้าของร้านเขา ซึ่งเราไปเลือกแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยก็เกรงใจเขาก็เลยต้อง อุดหนุนเขา ตามมารยาทนะครับ ก็เลยเลือกได้พระมา2องค์นี่แหละ จริงๆก็ว่าจะไม่เอาหรอก ก็ถือว่า เขาให้เราถ่ายเราก็มีน้ำใจช่วย อุดหนุนเขาก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้ก็ เนื้อหาก็โอเคอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่า กล้องมันหลอกหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ ลองชมดูนะครับ แต่พิมพ์ ทรงผมว่า โอเคใช้ได้อยู่ ก็เป็น คลิป ก่อนที่เราจะนอน สักงีบหนึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบดูพระก็ดูพระสักนิดนึง แล้วค่อยๆ งีบ สักหน่อย หลังจากทานข้าวทานปลาเสร็จ วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกนะครับของทุกๆคนก็ขอให้ มีความสุขกับการทำงานนะครับผม สวัสดีครับ